สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเที่ยงกันหรือยังเนาะข้าวเที่ยงหรือข้าวกลางวันข้าวสวยเด้อมาเด้อมาเด้อมื้อนี้มีของฝากจากพิษณุโลกคุณแม่ ฝากผักหวาน อาจจะแก่หน่อยแต่เรานึ่งเนาะหวานเหมือนกันนะ ก็ยังหวานกินอร่อยเลยนะครับ แล้วก็มีแหนมหมูย่าง อันนี้ซื้อมาจากน้องสาวที่ขายอยู่ ปากซอยอนามัยงามเจริญ 26 นะครับ มีพริกแจ่วบองนะปลาร้าเนาะจ้ำเนาะ อันนี้ของฝาก ของป่าเนาะ นี่ก็มี เกาเหลา มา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 พ่อแม่พี่น้องได้อะไรกินกัน มาครับมาครับมากินด้วยกันเนาะ
เอ้านึกว่าพี่แก
เดี๋ยวนะ มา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  กินด้วยกันนะครับ ฝากกดใจให้ใจ ส่งใจให้กันนะครับ เพื่อนช่วยเพื่อนสร้างรายได้นะครับ ช่วยกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ดังที่ตั้งเป้าหมายไว้กันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ